นี้ครับชนะเลิศมีนะโยธินครับก็แน่นอนแหละครับซ้อมอยู่ที่มีนะโยธิน 18 ปีครับคนสุโขทัย คู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับก็ชื่อเสียงในศึกเพชรยินดีเนี่ยต้องบอกว่าทั้งคู่นี้ก็เบอร์ต้นๆนะครับสถานเมืองเล็กยอดมวย2แบบครับ เคยขึ้นชิงแชมป์โลกมาแล้ว แม้ว่าจะไม่ถึงฝั่งฝันแต่ว่าก็ต่อยแบบแชมป์โลกเนี่ยต้องปวดหัวเลย ส่วนชนะเลิศครับโอ้โหช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับ เป็นมวยที่ชกยากครับจังหวะฝีมือดีวงในก็เหนียวครับ ครบเครื่องก็ว่าได้ครับวันนี้ถือว่าท้าพิสูจน์นะครับ ชอบแบบไหนครับ สถานเมืองเล็กหนักแรงหรือว่าจะเป็นชนะเลิศที่มีครบเครื่องครับไปชมเลย ครับมาแล้วครับ1 2 3ครับชนะเลิศ นี่ก็ต่อยซ้อมอยู่กับวันเฮงนะครับไม่กลัวอยู่แล้วหมัดครับวันเฮงนี่ก็ระดับแชมป์โลกของ WBC 50 กว่าไฟไม่เคยแพ้ใครครับแล้วก็จะโกอินเตอร์แล้วมาแล้วครับตอนนี้ชนะเลิศมาเป็นชุดครับ ต่อยหมัดดูครับต่อยหมัดนี่เป็นนักมวยสากลเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าสถานเมืองเล็กนี่แกก็ผ่านสังเวียนสากลอาชีพมาเป็น10 ไฟต์เหมือนกัน เอาครับเริ่มที่จะทวีความดุเดือดแล้วครับในเมื่อรุ่นน้องไม่กลัวครับเอาครับ รุ่นพี่ก็ต้อง ขยับเดินเร็วขึ้นครับ113ของ สถานเมืองเล็กเนี่ยดูว่าจะฉุๆไปนิดนึงนะครับ ปกตินี่แกจะต่อยไม่ถึงฮะสักประมาณ112 110อะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้แต่ว่าวันนี้เนี่ยมา113เนี่ย ดูเนื้อตัวเนี่ยจะไม่ firm เท่าไหร่ ผิดกับชนะเลิศครับ เอาแต่ว่าหมัดซ้ายครับทิ้งมาสวยครับลูกนี้ ของ สถานเมืองเล็ก ดูวงในครับดูขวางหน้าครับ โอ้วงในนี่ต้องบอกว่าแกร่งพอกันครับยังตีกันไม่ได้ สถานเมืองเล็กย่ามสามขุมไปแล้วครับขยับเดินแล้ว แต่ตัดล่างไม่ลงโดนหมัดซ้ายสิครับ ชนะเลิศมีโต้ตลอดงานพริ้วแล้วครับนี่ครับ อย่างที่บอกครับว่าชนะเลิศเนี่ยต่อยได้หลายรูปแบบโหเป่าปากเลยครับ โอ้สถานเมืองเล็กนี่เจองานหนักเลยครับแฟนมวย นี่โอ้โหหนุ่มพรเทพครับแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีครับวันนี้ มาเชียร์กัน นี่ครับทางที่มุมแดงครับกองเชียร์เนี่ยเพียบเลย นะครับชนะเลิศวงในครับ ดันแขนเสียบเข่า สถานเมืองเล็กก็ต้องบอกว่าวงในเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบครับ แต่ว่าศอกเนี่ยคมมากๆอาจจะเข่าหลอกไปก่อนมีจังหวะก็จะฟันศอกนี่นะครับมือเนี่ยต้อง คือจับแล้วต้องเจอตลอดนะครับ คือถ้าจับแล้วไม่เจอเนี่ยอาจจะวูบได้เหมือนกันนะครับขึ้นคอแล้วครับชนะเลิศโอ้นี่ครับศอกมาแล้วงัดคืนเหมือนกันครับ โอ้โหดูครับน้องไม่กลัวครับพี่ก็ต้องถอยครับอ้าวแต่ว่ามีหมัดมาครับสถานเมืองเล็ก โอ้เล่นกันแรงๆเลยครับคู่นี้ โอ้ชนะเลิศนี่จิตใจแกสุดยอดเลยนะครับ โอ้ปักหลักแรกกับมวยรุ่นพี่ได้แบบไม่เป็นรองครับโอ้ยโดนหมัดครับโดนศอกด้วย โอ้โห เอาแล้วครับสถานเมืองเล็ก โอ้เกมเนี่ยเริ่มจะกดดันไปทางเขาแล้วนะครับโดนเข่าอีกดันมาวงในเสียบอีกครับชนะเลิศ ไล่แขนเสียบเข่าอีกครับตอนนี้ สถานการณ์เนี่ยต้องบอกว่าไปทางชนะเลิศเนี่ยพอสมควรแล้วนะครับศอกมา โอ้ไม่ถอยเลยครับชนะเลิศ โอ้สถานเมืองเล็กก็ต้องงัดก๊อก3ก๊อก4ออกมาแล้วครับถึงตรงนี้ โอ้โหดูครับสงครามศอกสงครามหมัด นี่ฮะมาแล้วครับหมัดเป็นชุดๆครับ โอ้สถานเมืองเล็กต่อยหมัดคืน โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับ @krb44 ครับ การันตีโดยกรอบไทยราช ลุยกันต่อเลยครับช่วงท้ายยก4แล้วครับศอกแรกศอกเข่ามาด้วย ดูชนะเลิศนะครับแม่โดนศอกศอกคืนเข่าเข่าคืนครับนี่ครับศอกมาอีกแล้ว แม่สถานเมืองเล็กครับ โอ้ฟื้นขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้ต้องถอยนะครับตอนนี้ชนะเลิศมีนะโยธิน ฉากเตะบ้างครับมีศอกมาดันออกไปโอ้แต่ตอนนี้นี่เลือดกบหน้าแล้วครับ โอ้เลือดเต็มหน้าเลยครับสถานเมืองเล็ก โอ้โดนศอกเนี่ยครับผลของพิษศอกครับเป็นอาวุธที่ชาวต่างชาติเนี่ยกลัวมากนะครับ ก็เลยต้องมีกีฬาคิกบ็อกซิ่งขึ้นมาครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ชอบครับศอกเนี่ย โดนเข้าไปเนี่ยเลือดแล้วครับ โอ้ยดูครับยกนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นยกแห่งปีจริงๆครับใส่กันไม่หยุดแบบลืมหายใจเลยครับ โอ้โหขอเช็คสถานการณ์นิดนึงแล้วกัน โอ้เป็นการพักหายใจไปในตัวด้วยครับ <laughs> นะฮะก็หมด4ยกเนี่ยเป็นทางด้านชนะเลิศเนี่ยต่ออยู่ 3-2 นะครับแต่ว่ากลางอากาศก่อนหน้านี้เนี่ยเกือบ10ช่วงตัวนะครับ สถานเมืองเล็ก ถึงยกสุดท้ายแล้วครับมีอัดฉีดจากเสียจีนะครับเฮียจีมวยเด็ด789เนี่ย100,000ดูว่าจะคว้ามาได้หรือเปล่าครับโดน เตะสูงครับแม่ เตะสูงก็เทเลยครับ แต่ลูกนี้นี่ก็ต้องให้เครดิตคนเตะนะครับต้องกล้าออกครับอ้าวมีหมัดมาครับ โอ้สถานเมืองเล็กนี่ยก5นี่ยังสดชื่นครับ แกจะไม่ยอมอีกแล้วครับเพราะว่า2ไฟท์ที่ผ่านมาเนี่ย แพ้ก็แพ้ยกสุดท้ายนี่นะครับ เอาครับเดินลุยเข้าไปต่อยหมัดเกี่ยวขาล้มไปอีกเอาแล้วครับชนะเลิศ โอ้เริ่มที่จะ พลิกโอ้โหอย่าบอกนะครับว่าลูกนี้เนี่ยตัดสินเลยอ่ะยังครับยัง นะครับดูไปก่อนครับอย่าเพิ่งวิจารณ์ ดูไปก่อนครับใครแพ้ชนะ ขยับโยกหล่อครับวางแข้งซ้าย โอ้แต่ว่าดูเหมือนว่า สถานการณ์เนี่ย จะพลิกไปอยู่ทางสถานเมืองเล็กแล้วนะครับ ถ้าผมอ่านจากอากัปกิริยาของนักมวยทั้งคู่ครับ โอ้แล้วไม่เข้าครับต่างคนต่างไม่เข้า เอาโดนแข้งซ้ายอีกโอ้ แม่จังหวะชี้เป็นชี้ตายเนี่ยต้องระวังนะครับหมัดมวยชั่วโมงนี้นี่ อะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ โอ้สถานเมืองเล็กดูจะมั่นใจส่วนชนะเลิศนี่ก็ต้อง ขยับเดินอีกครับอ้าวแข้งซ้ายทิ้งไปอีกจะเหลี่ยมไม่ได้ครับเอาแข้งซ้ายแข้งมาคืน โอ้โหอยู่ที่กรรมการทั้ง3ท่านด้านล่างแล้วครับ ว่าจะตัดสิน ว่าจะชี้ชะตามวยคู่นี้ยังไง โอ้แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ เอาละครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับแฟนมวย ชัยชนะจะไปอยู่ที่ใครครับ เอาครับกรรมการนลินทร์ชูมือที่มุมแดงครับโอ้โห สถานเมืองเล็กครับพลิกสถานการณ์ครับจากเป็นรอง กลับมาชนะได้ครับเหลือเชื่อจริงๆครับ โอ้โหต้องบอกว่ายกสุดท้ายเนี่ยคือแกทำดีนะฮะคือดูว่าออกแข้งซ้ายได้